ทางด้านของคุณมงคลกิจค่ะมีการโพสต์ว่าตอนนี้มีการซื้อเสียงของสสฝ่ายค้านค่ะรายละเอียดตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะอยากจะให้เล่าให้ฟังสักหน่อยค่ะ
ก็เห็นเบื้องต้นเมื่อวานนี้ฟังสัมภาษณ์สุดกับหมาแก่ของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะก็มีช่วง บางช่วงนะฮะท่านเสรีบอกว่ามีคนมาประสานงาน
ค่ะ
ว่า จะให้เอาเสียงไปหนุนฝ่ายรัฐบาล
อืม
ท่านเสรีแกก็บอกส้นตีน
อืม
ส้นตีน <laughs> แกก็บอกส้นตีน ซึ่งต้องเข้าใจว่าในช่วง อภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติเนี่ย เสียงสสคนหนึ่งมันมีมูลค่าเท่ากับประมาณทอง17กิโลกรัมนะ
ค่ะ
17กว่ากิโลกรัม
อืม
เพราะว่าทองกิโลกรัมหนึ่งก็ประมาณ2,800,000 บาท น่าจะ 1,750,000 บาท1กิโลกรัม
ค่ะ
ครับผม
แล้ว
ก็เป็นเรื่องปกติในช่วงฤดูกาลนี้ฮะเพราะว่าต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ของรัฐบาลก็ปิ่มน้ำเขาก็ต้องพยายามหาวิธีทางในการทำให้รัฐบาลอยู่ต่อไปได้
อืม
แกต้องการเป็นแหละประธานเอเปกไม่ใช่เหรอถูกป่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำ ทุกวิถีทางในการที่จะ ให้ได้คะแนนเสียงมาสนับสนุนนะครับ
เห็นว่าการซื้อ
ซึ่
คะ
งก็มันก็สสมันก็มีหลายประเภทนะ
อืม
สสก็มีหลายประเภทคือประเภทหนึ่งก็คือบางคนเขาก็ต้องการ ได้กล้วยจาก ผู้มีอำนาจนะครับ แต่บางคนเนี่ยเขาก็อย่างพรรคไทยศรีวิไลแล้วก็ผมเนี่ยต้องการได้กล้วยจากประชาชน คำว่ากล้วยของประชาชนคือกล้วยก็คือเงินนะฮะคือซึ่งตอนนี้ ตามกฎหมายของกกต.เนี่ยเขาบอกว่าประชาชนที่กำลังชำระภาษีภายในไม่เกินวันที่31มีนา2565เนี่ย เป็นการชำระภาษีภงด9091ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะให้กล้วยกับพรรคการเมือง แล้วให้สส ที่เป็นหัวหน้าพรรคเอาไปบริหารจัดการภายในพรรคเนี่ย กล้วยที่พรรคไทยศรีวิไลต้องการคือกล้วยของประชาชนคือกล้วย ที่แบบเป็นภาษีจ่ายผ่านภงด9190ไม่เกินคนละ500บาทนะครับ สมมุติถ้าเราได้ถึง 60,000 คนเราก็ได้30ล้านแล้ว ถ้าเราได้แสนคนเราก็ได้50ล้านแล้วพรรคการเมืองพรรคไทยศรีวิไลที่เป็นสสฝ่ายค้านก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นการทำงานให้กับประชาชนส่วนรวม ที่เป็นผู้สนับสนุนไม่ใช่ทำงานให้กับ บางคนคนใดคนหนึ่งที่เอาอามิสสินจ้างมาให้50ล้าน30ล้านอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น พรรคไทยศรีวิไลก็ต้องการกล้วยแต่ต้องการกล้วยของพี่น้องประชาชนเท่านั้นเราจะได้ทำงานให้กับประชาชนได้อย่างเต็มที่แต่เป็นกล้วยคนละไม่เกิน500บาท ผ่านภงด990กับ91นะครับ
เห็นว่าการซื้อครั้งนี้ค่ะสนนราคาอยู่ที่ทองคำ17.64กิโลกรัม มันถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็ไว้ใกล้ๆใกล้ๆเวลาใกล้ๆโหวตอ่ะน่าจะถึงอยู่ตอนนี้กำลังขยับราคาไปเรื่อยๆเป็น5กิโลกรัม10กิโลกรัม17กิโลกรัมมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบางทีณเวลาช่วงนั้นเนี่ย น่าจะมากกว่าก็ได้
แล้วเรื่องของการซื้ออย่างเงี้ยค่ะเขาแบบจ่ายกันทีเดียวเลยไหมคะหรือว่าจ่ายกันแบบเป็นรายเดือน
มันก็ต้องแล้วแต่เงื่อนไขของการคุยแต่ละบุคคลนะฮะ จะเป็นรายเดือนจะเป็น รายจ็อบ หรือจะเป็นแบบซื้อขาดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือในมุมของผมเนี่ย ถ้าพระรามเนี่ยจะแผงศรเนี่ยพระรามสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นแผงศรของตัวเองใช่ป่ะ ในวรรณคดีอ่ะในวรรณกรรม แต่พระรามปัจจุบันเนี่ยใช้ศรที่เป็นภาษีอากรของประชาชนมาแผงศรใส่ตัวแทนของประชาชนเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับถ้าจะแผงศรต้องใช้ศรของตัวเองอย่าใช้ศรที่เป็นภาษีของพี่น้องประชาชน
แล้ว แบบ
เพราะฉะนั้นพระรามในวรรณคดีกับพระรามในปัจจุบันแตกต่างกัน
พอจะบอกได้ไหมคะว่าแบบมีได้ไปกี่เสียงกี่คนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่า
มันเป็นการสัญญาว่าจะให้มันเป็นการสัญญาว่าจะให้เท่าที่ทราบข่าวนะ
ค่ะ
ตามที่ทราบข่าวจากเนชั่นกองข่าวอ่ะเขาก็บอกว่าจะมีการ จัดงบประมาณให้ของรัฐบาลเนี่ย ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะ แต่ตามกฎหมายมันทำไม่ได้นะฮะตามกฎหมายมันทำไม่ได้นะครับ ผมว่า ไอ้ศรเนี่ยคือควรจะเป็นศรของตัวเองฮะ ศรของตัวเองไม่ใช่ศรที่เป็นภาษีของพี่น้องประชาชน การแผงศรต้องแผงของตัวเองไม่ใช่แผงของคนอื่นนะครับ
แล้วคิดว่าการดีลซื้อเสียงเนี่ยค่ะถ้าหากว่าสำเร็จแล้วเนี่ยจะทำให้เสียงในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงเดือนพฤษภานี้เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนไหมคะ
คือมันต้องดูณสถานการณ์ช่วงนั้นนะต้องดูณสถานการณ์ช่วงนั้นว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับณตอนนั้นกระแสประชาชนเป็นยังไงถ้าประชาชนไม่เอารัฐบาลยังข้าวยากหมากแพงยังน้ำมันแพงยังแพงทั้งแผ่นดินแบบนี้ผมไม่เชื่อว่า ผู้แทนราษฎรที่เขาจะลงเลือกตั้งกันครั้งหน้าเนี่ย เขาจะเอาไปกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะว่าถ้าเอาไปกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแสดงว่าเขาเลือกลุงตู่เขาไม่ได้เลือกประชาชน อย่าลืมนะพวกเขามาจากประชาชนนะถ้าประชาชนไม่เลือกนี่ก็จบเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสสเนี่ยก็ต้องยืนข้างประชาชน จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะต้องยืนบนข้างความถูกต้องยืนบนข้างความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วช่วยเขาแก้ปัญหา จะดีกว่านะครับ
แล้วถ้าหากว่า
ไอ้ศรธนูพวกนี้มันไม่จีรังหรอกศรธนูพวกนี้แผงศรพวกนี้แสงมันไม่จีรังมันมาแล้วก็ไปนะครับ ไอ้สิ่งที่จะอยู่กับเราจีรังยั่งยืนคือศรัทธาของพี่น้องประชาชน
แล้วหากว่ามีการซื้อเสียงกันจริงอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าตอนนี้รัฐบาลเริ่มไม่มั่นใจในเสถียรภาพของตัวเองหรือเปล่าคะ
น่าจะไม่มั่นใจครับถ้ามีการแผงสอนเยอะๆก็ ถ้ามีการแผงสอนกันเยอะๆก็ไม่น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็อันตรายอยู่นะถ้าแผงสอนเยอะๆแปลว่าศรัทธาของประชาชนไม่มีแล้ว ความจริงเนี่ยถ้ารัฐบาลเนี่ยทำงานดี นะครับประชาชนอยู่ดีมีสุขประชาชนไม่ต้องมีบัตรคนจนถึงขนาด20ล้านใบเนี่ยผมเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องแผงสอนเลยเขาเรียกว่าแผงสอนแผงสอนผลงาน ที่ตรงใจประชาชนสสเขาก็จะโหวตให้
อืม
ถ้าไม่มีผลงานอะไรเลยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่าก็ต้องแผงสอน โดยการเป็นอามิสสินจ้าง เป็นการแผงสอนที่เอาสอนนั้นที่ไม่ใช่สอนของตัวเองเป็นสอนของภาษีของพี่น้องประชาชนมาแลกเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้น ควรจะแผงสอนที่เป็นผลงานที่จับต้องได้ที่พี่น้องประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากได้จะดีกว่าน้ำมันถูกลง นะครับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้น รัฐบาลแก้ปัญหาได้ทุกอย่างการคอร์รัปชันน้อยลงเนี่ยเป็นการแผงสอนด้วยการทำงานอันนี้ถึงจะเป็นพระรามที่ดีไม่ใช่พระรามชั่ว
แล้วโดยส่วนตัวค่ะมีแบบมีดีลมาไหมคะ
คือพระรามปัจจุบันไอ้พระรามสมัยก่อนเป็นคนดีแต่พระรามปัจจุบันเนี่ยเป็นคนชั่ว
โดยส่วนตัวคุณมงคลกิจเองอะค่ะมีการดีลมาแบบนี้บ้างไหมคะ
ไม่เห็นมีใครมากล้าคุยด้วยเลย ไม่เห็นมีใครมากล้าคุยด้วยเลย พี่บอกเอามาเลยเอามาเลยแผงสอนมาเลยนะ จะ50 100 200มาเลยมาเลยนะครับแต่เขารู้อยู่แล้วว่า <laughs> สสมงคลกิจไม่เอาอยู่แล้วเขารู้นะฮะพระรามก็รู้ นะครับ
มีอะไรที่แบบอยากจะฝากไปถึงสสที่ขายเสียงเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไม่เห็นแก่ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนบ้างไหมคะ
คือเวรกรรมมีจริง เวรกรรมมีจริงนะฮะ คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วพี่น้องประชาชนมองอยู่นะครับการเป็นสสได้ต้องมีพี่น้องประชาชนเป็นคนเลือกนะ พี่น้องประชาชนเป็นคนเลือกให้เป็นตัวแทนกับพวกเขาถ้าเมื่อใดเราไม่ได้เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเขาก็จะไม่ให้เป็นตัวแทนของเขาอีกต่อไป เลือกตั้งครั้งหน้าก็อย่าหวัง ถ้าจะเป็นตัวแทนของพระราม ก็จะทิ้งประชาชนก็ให้มันรู้ไป
แล้วอยากฝากอะไรไปถึงรัฐบาลที่พยายามเข้ามาซื้อเสียงหรือว่าคนที่เป็นคนเข้ามาดีลเรื่องนี้บ้างเลย
ผมว่าอย่าพยายามซื้อเลยคือพยายามทำงานแก้ไขปัญหาที่ตัวเองสร้างขึ้น ให้มันน้อยลงดีกว่านะครับทำยังไงให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้น นะครับค่าแรงสูงขึ้นค่าครองชีพต่ำลง น้ำมันถูกลงสินค้า ก็ไม่แพงแบบนี้ราคาหมูให้เหลือประมาณสัก100นะครับทำได้ไหมนะครับหนี้สาธารณะให้น้อยลงหนี้ประชาชนให้น้อยลงทำได้ไหมถ้าทำได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องแผงสอนใส่สสเลยสสเขาช่วยอยู่แล้ว ไม่จำเป็นเลย